สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่วัดป่าอุดมธรรมรังษีนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวกำลังทำ คลุกข้าวให้ เด็กๆนะครับ ตอนนี้ เด็กๆก็รอกินอยู่นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวหลายๆท่านก็ จะได้ชมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องจ้าวสำราญช่วงนี้กับบรรยากาศ ตอนเช้า ประมาณ8 โมงกว่าๆ ที่เขามายืมถ้วยจานงานอะไรนะ อ๋อ ท่าน รองประธาน รองนายกอบต.มา เอาถ้วยจาน มันก็เลยมีความวุ่นวายบ้างเล็กน้อยนะครับ มาดูเด็กๆนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวกำลังคลุกข้าวให้กินอยู่ ว่าไงหมีขาวมึงไปไหนมาฮะไปไหนมา ไปไหนมา ฮะ พูดมาเร็วๆ ทำไมพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ มานี้ หมีขาว พูดว่า โอ้ยเนาะ เด็กๆกำลัง อร่อยกันเลยนะครับถอย หมีขาว ยังอีกไป ส่วนโตๆก็จะอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ของทาง ก็ คลุกข้าวให้กินเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดไม่ได้กินตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เฉพาะแค่บางส่วนเท่านั้นที่ให้กินตรงนี้ส่วน จุดอื่นๆ เขาก็จะให้กินอีกต่างหาก ตอนนี้ นั่นไล่เด็กๆไปละ งานมาแล้ว เด็กๆก็กินข้าวกันตรงนี้นะครับ ไอ้หมีขาว วิ่งไปวิ่งมาอยู่ อะไรหมีฮะ วิ่งสายหัวมาเลย เราก็มาดูฝั่งนี้ต่อนะครับไปเดี๋ยวไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไป โอ้ อาจจะแดง นอน รู้ว่าใคร ใครวะ อะไร มีอะไร ฮะ ถามอะไรอ่ะ กำลังหิวเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเด็กๆ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องจ้าวสำราญในวันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่เท่าไหร่ล่ะ วันจันทร์ ที่6ที่เนาะ ประมาณใกล้ๆเคียงนี่แหละ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับช่องจ้าวสำราญ เช้านี้ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับเช้านี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวหลวงพี่เพิ่นก็มา ทำข้าว ให้หมา โอ้ย เป็นอะไรเพื่อน อันนี้ครับแก๊ง4ตัว กำลังดื้อเลย เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนก็แล้วกันครับพบกันคลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณครับ